พี่ฝนคิดตังค์เสร็จหรือยังอะยังเลยจอร์จเนี่ยเดี๋ยวต้องมีส่งดอกไม้บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะจำไม่ได้อะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครพูดขี้เกียจขี้เกียจอุตส่าห์มาเปิดร้านขายดอกไม้ใหม่แถวนี้ใครขี้เกียจเนาะเดี๋ยวหักเงินเดือนให้หมดเลยอืมเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครขี้เกียจเดี๋ยวขอไปดูหน่อยอ้าวนี่ไงคนขี้เกียจ
<laughs> ยังไม่ตื่นดีอะวันเนี้ย
ยังไม่ตื่นอีกเหรอพี่เอก
ดูตาดิ
เป็นอะไรอ่ะเมื่อคืนทำอะไรมา
ก็คือนั่งฟาร์มเพชรในเพชรซิมูเล
พี่เอกพี่ฝนอุตส่าห์มาเปิดร้านขายดอกไม้ในไลท์โทเปียพี่เอกตอนนี้ลูกค้าต้องการดอกไม้ดอกกุหลาบอ่ะเอาไปให้แฟนอ่ะ
ฮะ นี่ดอกกุหลาบ
ให้ไปส่งบ้านเลขที่หนึ่งสองอะไรสักอย่างเนี่ยจดเอาไว้หรือเปล่า
อะไรอ่ะนี่ดอกกุหลาบเนี่ยใช่ไหม
นั่นมันใช่ดอกกุหลาบที่ไหนเนี่ยมันหักเงินเดือน
อันไหนดอกกุหลาบเนี่ย
นี่ไงดอกกุหลาบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เนี่ยเหรอใช่ไหมนี่ไม่ใช่
นี่ดอกนี้
นี่ดอกหน้างัวอ่ะ
โอ้ย เริ่มไม่ได้เรื่องแล้วอ่ะ
อ่ะเนี่ยนะ
ไม่ใช่
เอา
โอ้ย
ดอกไหนเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวบ้านเลขที่ที่ต้องส่งดอกกุหลาบอะเอาไว้ที่หลังแต่ตอนนี้เราจะต้องเอาดอกไม้อะไปส่งให้ในสวนสัตว์ก่อน
เอาไปส่งในสวนสัตว์ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องเอาดอกไม้ไปส่งในสวนสัตว์ด้วย
ไป ดอกอะไรอ่ะ
นี่ไงดอกสีเหลืองๆเนี่ยเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าเอิมเขาเปิดสวนสัตว์ใหม่แล้วก็มีสัตว์ตัวใหม่มา
อืมอ๋อไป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 ทางไหนเนี่ยพี่ฝน
ก็ไปหน้าร้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่ไงโอ้โหอะไรเนี่ยพี่เอกทางนี้
ไหนเลี้ยวซ้าย
นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อขึ้นรถนี่ไปอ่ะเหรอ
ใช่ขึ้นรถเนี้ยไป
อ๋อไปไปเราไปสวนสัตว์กันใช่ไหม
ใช่แล้วไปแสดงความยินดีกับเขาละมั้งไปเร็วๆเข้า
เออ ทำไมทำไมตาโหลๆชอบกด อ๋อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่ะ
นี่ไงสวนสัตว์
เออ
ว่าแต่เจ้าหน้าที่ที่เขาจะมารับดอกไม้ไปแสดงความยินดีเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้สิ
เออนั่นน่ะสิเฮ้ยทำไมข้างในเสียงดังโวยวาย
อะไรหรอ
นั่นน่ะเสียงดังมาจากตรงแถวบ้านหมีแพนด้านะพี่ฝน
เออใช่จริงๆด้วยพี่ฝนพี่เอกจอร์จก็ได้ยินเหมือนกันอะไรแพนด้าแพนด้าหายก็ไม่รู้อ่ะ
เราวิ่งไปดูกันไหมอ่ะ
เออก็ไปก็ไปเดี๋ยวปักดอกไม้ไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เอาฝากไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ฝน
อะไรหรอ
อ้าวแพนด้าก็ยังอยู่นี่นอนขี้เกียจอยู่นี่นี่ไง
เออใช่เอาแล้วใครบอกแพนด้าหาย
โอ้ยแพนด้าหาย
นี่ไง โอ้ยน่ารักจังเลยอะแพนด้า
เอออุ้มทีดีอุ้มทีเอ้ย
น่ารักมากเลยอะ
เออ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 
แพนด้าน่ารักน่ารัก
เฮียแกเอามาใกล้อ่ะเหม็นไม้ไผ่
อุ้ยน่ารักจังเลยอ้าวหาย
ว่าไงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเหม็นไม้ไผ่อ่ะ
เหม็นไม้ไผ่เหรอ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะต้องเอาแพนด้าไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะเนี่ย
อืมปกติพี่เอกก็เอามานอนโอเอแถวเนี้ย
ทำไมเวลาพี่ฝนซูมเข้ามาใกล้ๆนี่ทำไมแพนด้าหายตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจ
แพนแพนด้าหายเหรอ
เออทำไมหายตลอดเลยเนี่ยดูดิหายอีกแล้ว
ใกล้เกินไปเปล่า
แพนด้าหายอีกแล้วงงจังเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอาไปนอนไว้ก่อนนะ
ไปนอนที่ไหนอ่ะ
นี่นอนนี่เลยทิ้งไว้นี่หมดเลย
อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยป่าป่าป่า
นี่นี่เอามานอนให้หมดเลย
มีตรงไหนอีกอ่ะ นี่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 โอ้โอเอโอเอนะแพนด้าอ้าวที่นอนเต็ม
นี่ ที่นอนเต็มมีอีกฝั่งนี่อีกฝั่ง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บให้เรียบร้อยก่อน
นี่นี่ นอนนอนลงไปนอนลงไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ครบแล้วพี่ฝน
ครบแล้วเหรอนี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอุ้ยน่ารักจังเลยนะ
อ่า เออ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 
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่นอนอ่ะตัวเนี้ย
กดนอนไปเลย
อ๋อ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เอ้า
อืม
พี่เอก
ว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มีที่นอนหนึ่ง สอง สามมีอีกสามที่นอนนะ
เอ้าแพนด้ายังไม่ครบนี่แสดงว่าเขาตามจับแพนด้ากันอยู่ดีนะ
แสดงว่าแพนด้าหายไปอะดิ
แสดงว่ามีแพนด้าอย่างอื่นหายไปอีกเหรอ
จริงเหรอ
เออเออเออคนที่เล่นเกม Pet Simulator อย่างพี่เอกต้องไปตามหาสัตว์เลี้ยงเนอะ
แล้วทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ย
<laughs> เออเรา เราก็ต้องไปเกาะที่มันมีแพนด้าเยอะๆดิ
ต้องไปช่วยเขาตามหาแพนด้าอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเผื่อเจอแพนด้าพิเศษพี่ฝน
อ่ะงั้นก็ไปเลย
เออไปไปไปเราไปทางไหนได้เนี่ย
ไม่รู้
เราขึ้นรถออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
แพนด้าหายต้องตามหา
ใช่ แพนด้าหายต้องไปหา <laughs> เออเออเออพี่เอกสะสมไม่ครบเลยอยากได้แพนด้าเรนโบว์จังเลย
เร็ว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  พี่เอกพี่ฝนเจออะไรบางอย่างแล้ว
ไหนอ่ะ
หน้าตาเอิมตาดำๆตัวขาวๆหูดำๆอ่ะนี่ใช่แพนด้าเปล่าอ่ะ
ใช่อ่ะใช่แพนด้าที่เราหาเปล่าใช่จริงๆด้วยนี่ไงแพนด้าธรรมดา
ใช่ไหม แพนด้าธรรมดาเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าเอิมเราจะต้องออกตามหาแพนด้าทั้งหมดเออหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
อืม นี่ไง Please help find my brother and sister เขาบอกว่าให้หาพี่ชายกับพี่สาวของแพนด้าทั้งหมดต้องหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
สุดยอดไปเลย
โอ้โห
อือหื อตามหาแพนด้าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวงั้นถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราต้องเริ่มไปตามหากันแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
อะไรเหรอ
แพนด้าขายของ
แพนด้าขายของ
ใช่ป่ะน่ะ
ไหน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 เฮ้ยนั่นไง
นี่ไง แพนด้าขายของอยู่อ่ะ
<laughs> เจอแล้วหนึ่งโต
ใช่ไหมคุณแพนด้าขายของอยู่ใช่ป่ะ
ใช่เปล่า ใช่ไหม
เฮ้ยผมขอดังโง่หนึ่งที่ได้ไหมจิ้มไม่ได้อ่ะ
โอ้น่ากินจังเลยขนมดังโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแพนด้าผมขอได้ไหมครับเอ้าได้ได้เฉยเลยนี่ไงได้แล้วโอ้ย
ได้ไหม เอ้า งั้นหมายความว่าคุณแพนด้าตัวนี้
อุ้ย คือแพนด้าแพนด้าพ่อค้า
ขายของ <laughs> น่ารักจังเลยเอาล่ะเราได้หนึ่งตัวแล้ว
อืมมีตรงไหนอีกนั่นนั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นใช้แพนด้าป่ะน่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
เขียนว่าสุยนะ
ไหน
<laughs> ตัวสุยเนี่ย นี่นี่คนหรืออะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ นี่คือปลา
เฮ้ย
เขาขายซูชิ
เหรออ๋อเลยชื่อสุยเหรอ
เออสงสัยคงไม่ใช่แพนด้าแล้วหรอมั้ง
หน้าตาคล้ายพี่เกตเหมือนกัน
เอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกดูท่าทางเราจะต้องตามหากันยาวแล้วอะเราจะเริ่มต้นตรงไหนกันต่อดีอะ
พี่ฝนนู่นไงในป่านู่นง่ายๆนู่นไง
เออใช่เออใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครผิงไฟอยู่ตรงนั้นน่ะ
หัวแดงแดงหัวแดงแดงเหมือนพี่ฝนเลย
เออเหมือนพี่ฝนเลยเฮ้ย
ไหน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 
ดูหน้าเขาดิ
เฮ้ยแพนด้ากอด
แองกี้แพนด้า
ทำไอติมหก
โอ้ยน้องเขาทำไอติมหกแก
โอ้น่าสงสารจังเลยนะพี่ฝนพี่เอกจอร์จละสงสารสงสารไอติมหกน่ากินด้วยอ่ะ
โอ้ ดูดิ โอ้ดูน่าสงสารเนาะ
โอ้เดี๋ยวเราไปหาไอติมมาให้ใหม่ก็แล้วกันนะ
ไปไหนต่อเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกเหมือนตามหาปากกาเลยอะ
คล้ายๆกันอะ
นั่นไงมีรังผึ้ง
เราขึ้นยังไง
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวดิ โอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มีที่กระโดดอยู่
มันมีที่กระโดดเหรอ
แต่ว่ามันมีประตูด้วยพี่ฝนเฮ้ย
ฮะอะไรอ่ะ
พี่เอกเปิดเข้ามาในประตู
ได้ด้วยเหรอเออ
เอ้ย
เฮ้ยได้กัน
นั่นไง
นี่ไงฮันนี่
อันนี้มันนี่มันจอลลี่แบร์มัน
นี่มันหมีหมีอันนี้นี่นะหมีภู
<laughs> มีผู้เหรอภูแพนด้าเออจริงด้วย
อ๋อ เห็นเปล่าน่ารักจังเลย
เฮ้ยแล้วเราเราพี่เอกอยากกินน้ำผึ้งอ่ะ
หมีภูอ่ะ บนเตียงนี้มีอะไรเปล่า
ไม่มีแล้วอ่ะอันนี้ก็เปิดอะไรไม่ได้แล้วเราไปกันดีกว่า
ไม่มีแฮะ
เฮ้ยเราเจอสี่ตัวแล้ววันนี้เราต้องแบบ
อะไรพี่เอกเจอสี่ตัวแล้วเหรอ
พี่ฝนเจอสี่ตัวปะล่ะ
สามตัวเองแสดงว่าจุดเริ่มต้นพี่ฝนไม่ได้เก็บมา
เอ้า เอาเหรอแพนด้าธรรมดาเหรอ
ไม่เป็นไร ใช่ใช่ใช่ฮึบโอเคขึ้นได้ขึ้นได้เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฮึบขึ้นได้แล้วไงต่อ
ขึ้นได้เอ้านี่ไงเข้ามาในรังผึ้ง
ฮึบโอ้โอ้โอ้ย
<laughs> แพนด้าคุณผึ้ง
อะไรอ่ะ แพนด้าขี่ผึ้งดูน้องแพนด้าขี่ผึ้งอยู่
เฮ้ยน่ารัก
พี่ฝนน้องแพนด้าเขาขี่ผึ้งอ่ะ
โอ้ บีแพนด้า
บีแพนด้า
เออน่ารักเลยอะ
แพนด้าผึ้ง
เออแพนด้าผึ้ง <laughs> น่ารักมาก
เฮ้ยเท่ดีนะเนี่ย เออดีดีดีชอบชอบชอบ
เออมีแพนด้าผึ้งกัน
แล้วเราไปไหนกันต่อเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้ดิต้องลงไปก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่ไหนเนี่ย
เห็นอะไรบางอย่างนู่นฝั่งนู้น
ฝั่งไหนอะ
นั่นนั่นนั่นเห็นเปล่า บนภูเขาบนภูเขา
นั่นไหนอะ บนภูเขาเหรอ
ใช่แล้ว
ต้องไปดูพี่เอกว่าดูใกล้ๆก่อนบางทีอาจจะแอบๆอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
แอบอยู่บนต้นไม้เอ้ยนั่นไงข้างบนก็มี
ไหนอะ
นู่นนะ นู่นนะข้างบนเลย
ข้างบนไหนอะ
ข้างบนภูเขาอ่ะภูเขาอีกฝั่งนึงอ่ะแต่แบบขอดูตรงนี้ก่อน
นั่นลูกโป่งนะพี่ฝน
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาใกล้ๆก่อนเราจะได้ไปพร้อมๆกัน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะ
บ้านบ้านนี่บนบ้าน
บนบ้านเหรอเฮ้ยอะไรอะ
หอส่งสัญญาณ
แพนด้าสื่อสาร โอ้ดูดิ
น่ารักสุดๆอ่ะ
เฮ้ยแต่ละตัวเขาทำแบบกุ๊กกิ๊กมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาล่ะตอนนี้เราน่าจะขึ้นมาบนนี้แล้วก็ดูแบบสูงสูง
เฮ้ยตรงนั้นพี่เห็นสฟิงค์ด้วยอ่ะ
ดูสูงสูงแล้วบนต้นไม้ไม่มีนะบนต้นไม้อ่ะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อาจจะแอบอยู่ก็ได้โหตรงนู้นมีแบบ ทางลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ตรงนู้นด้วย
มีแพนด้าขี่ขี่โดรนด้วย
อันนั้นลูกโป่งนั้นเกี่ยวกันไหมอ่ะ
น่าจะใช่นะต้องขึ้นไปเอาแล้วล่ะ
แพนด้าลูกโป่งพี่ฝน
อะไรหรอ
มีบ้านเล็กๆหรือว่าส้วมก็ <laughs> นี่บ้านหรือส้วมเนี่ย
บ้านเล็กๆหรอ ต้องเข้าไปดูเอานั่นไงแพนด้าหมีแน่นอนเลยอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แพนด้าหมี
แพนด้าอะไรเนี่ยเฮ้ย
แพนด้าอะไรไม่รู้
เขาเขาไม่ยอมอ่ะ
เอาเขาไม่ยอมเหรอ
Please find my bear brother ชัวร์
เขาให้เราหาอะไร
เออเขาชื่อว่า Grizz อะไรนี่แหละ G R I Z Z เนี่ย Greed Friend เนี่ยมันเขาซ่อนอยู่ไง
เขาให้หาเพื่อนนะดิ
ใช่ถ้าหาเพื่อนเขาได้เขาจะยอมไปด้วยอ่ะ
หาเพื่อนอืมแล้วเราจะไปหาตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิแล้วคุณกรีดเขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอขึ้นไปเก็บคุณแพนด้าลูกโป่งก่อนดีกว่า
ใช่โอ้ยนั่นไงมีแบบแพนด้าโดดร่มอยู่ข้างบนด้วยดิ
ใช่ใช่แพนด้าขี่โดรนแล้วนี่จะขึ้นทางไหนเนี่ย
แล้ว ขี่โดนเขาโดดร่ม
โดดร่มเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเรียกว่ามันจะต้องมี
ขึ้นทางไหนอ่ะ นี่ไงบันได
โอ้ยเอ้ย นี่ไงมีปุ่มวิ่งให้เออค่อยดีหน่อย
นี่ไงบันได
ถ้ามีปุ่มวิ่งนี้ค่อยเร็วหน่อยทุกคน
อ๋อปุ่มวิ่งเนี่ยเหรอ
ใช่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
อืด
อ่า แพนด้าลูกโป่งเอ้ยี่
เก็บ น
บอลลูนแพนด้า
ได้แล้วเฮ้ยข้างบนมีด่านออบบี้อ่ะ
ไหน
ได้เห็นเปล่า
เรากระโดดได้เหรอ
ไม่รู้ดิต้องลองดูอ่ะ
โอ้โหโดดตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
โดดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาพี่ฝน
ข้างล่างไหน
ข้างล่างเลยอ่ะ
อ๋อนั่นไงมันเป็นทางขึ้นไป
โอ้โหยาก
โหยาวไกลมาก
เอ้ย
ตรงนี้ขึ้นได้เปล่า
ขึ้นไม่ได้โดดไม่ถึงอ่ะ
เออตรงนี้โดดไม่ถึงแฮะ
เอาอ้อยหล่นทำไงอ่ะหรือเราจะกระโดด
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราลองดูรอบๆกันก่อนดีกว่าอาจจะมีแพนด้าที่แบบหลงเหลืออยู่แถวนี้หรือเปล่า
เออตรงนั้นมีถังขยะอยู่ด้วยนะ
เฮ้ยนี่อะไร
ไหน
เฮ้ยแพนด้า แพนด้าเป็น paper เป็นกระดาษเห็นเปล่า
เห็นแล้วจะขึ้นแมวยังไงอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางถ้าเราแบบขึ้นแพนด้า paper ไปได้อะเราน่าจะได้แพนด้าที่เป็นแบบ อันนั้นน่ะเป็นโดรนน่ะขี่ร่มอ่ะ
เรา เราต้อง ต้องรอเขาลงมาอีกเหรอ
ใช่แล้วข้างบนมันมีด่านอีกนะ
เฮ้ยแพนด้าเปเปอร์ฮัลโหล
ได้เฉยเลย ไม่ยอมลงมาด้วยอ่ะ
ลอยไปเลยอ่ะ
เออลอยไปไกลเลยอ่ะ
เราไปตรงอื่นก่อนดีกว่า
ไปตรงไหนดีอ่ะ
นู่นไงข้างหน้าพี่เอกเห็น
นี่ตรงนี้มีเปล่าพี่อยากเผื่อเผื่อแบบเหมือนกับตามหาอะไรเนี้ยตามหาปากกาอะไรเงี้ยแอบซ่อนอยู่ข้างใต้โลกอะไรเงี้ย
เฮ้ย เอาพอลงมาเขาไปแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
เอาลงมาแล้วไปเหรอ
ไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เมื่อกี้เขาเพิ่งขึ้นไป
เอานี่ไงนี่ไงได้แล้ว
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
แล้วพี่เอกจะขึ้นไงอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยพี่ฝนได้แพนด้านี้แล้วอ่ะ
แล้วพี่เอกขึ้นไงอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
แพนด้าล่มอ่ะแพนด้าเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมามั้ง
โหแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา
โอ้พี่เอกไปตรงอื่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บตรงนี้มีอะไรเปล่า ตรงนี้ไม่มีอะไรแฮะ
พี่ฝนพี่เอกเจอแอปเปิลกับหนอนอยู่อ่ะ
เจอแอปเปิลกับหนอนเหรอเจอตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ขึ้นไม่เอาไม่ได้
ไหนแอปเปิลกับหนอน
น่าอยู่ชั้นสองนะ
อ๋อนั่นไง
นั่นแพนด้าป่ะน่ะ
น่าจะเป็นแพนด้านะ
ใช่ไหม
แพนด้าหนอน
แพนด้าแอปเปิล
เออน่ารักอยู่
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยถังขยะเหรอ
ถังขยะน่าจะมีอะไรเปล่า
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรอ่ะแบบแอบแอบไว้อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงเป็นออบบี้ตรงเนี้ยเล็กๆใช่น่าจะขึ้นได้นะ
ตรงนี้เป็นออบบี้เล็กๆเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อนี่จะต้องเป็นนินจาแน่เลยพี่ฝนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกต้องเอาเอาเอาวิ่งออกก่อน
น่าจะขึ้นได้แหละ โอ้หล่น หล่นน่ะ
เอาวิ่งออกก่อนมันเร็วเกินอุ้ย ฮึบ
โอ้
โอ้โห โอ้ย เล็กจัด เราต้องเป็นนินจาใช่ไหม
แล้วต้องขึ้นทางไหนอะ
ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบน
ขึ้นยังไงอะขึ้นไม่ได้อะ แล้วต้องขึ้นไปทางไหนอะ
ขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไงอะเกาะหรือเปล่าเนี่ยดับเกาะเปล่าไม่ได้อะหล่นพี่ฝน ต้องกระโดดกระโดดไปตรงบอลลูนนี่หรือเปล่า
เออไม่ได้อะ กระโดดไปตรงบอลลูนเหรอกระโดดข้ามไปเลยเหรอ
ใช่ กระโดดอ้อมไปตรงบอลลูนอ่ะ
หรือเราต้องไปเก็บอะไรมาก่อนบอกคัมภีร์นินจาเปล่า
ไม่รู้
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นี่แพนด้าตัวเบ้อเร่อเลย ข้างบนน่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาก็ได้ นี่ตัวเบลเลอร์เหมือนกันเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่ไงตัวเบ้อเร่อเลย
เราเก็บข้างล่างก่อนเดี๋ยว
นี่ไงตรงนี้แอบอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้าด้วย
นี่ไงแพนด้าช้อปปิ้ง
ไหน เอ้ย ช้อปปิ้งแพนด้าหรอกแพนด้าช้อปปิ้ง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแพนด้าแคชเชียร์ด้วย
นอกจากแพนด้าฟู้ดแล้วยังมี
นี่เห็นไหม
ช้อปปิ้งแพนด้าแคชเชียร์แพนด้า
เห็นไหม
โอ้ได้ง่ายๆเลยเอาง่ายๆดีกว่าเอาง่าย
ได้แล้วเห็นป่ะ เออ ใช่ใช่เอาง่ายๆก่อนนี่นี่นี่แพนด้าขายไอติมเอ้ยไม่ใช่
ๆอันนี้ใครอ่ะอันนี้ City เอ็น
ขายฮอทดอก
พี ซี
นี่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 แพนด้าขายฮอทดอก
ไหน ฮอทดอกแพนด้า เนี่ยเอาง่ายๆอย่างนี้ก็พอพี่ฝน โอ้ยนั่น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 
นี่นี่นี่ นี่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 
นั่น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 
นี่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 
เด็กน้อยแพนด้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนขึ้นไปเอ้าปีนไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยังไงอะ
ต้องกระโดด
กระโดดเอาก็ได้ปะโถ happy แพนด้า
ได้ไหมเออได้อยู่
กระโดดชนเอาก็ได้ ตรงนี้มีไหมพี่ฝนดูเลยดิดิ
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่น่าจะเป็นแพนด้าเจลลี่แบร์เปล่า
ช็อกโกแลตแพนด้า
แพนด้าเจลลี่แบร์เนี่ยได้ด้วยเออได้กัน
ขอเป็นช็อกโกแลตแพนด้าพี่ฝน
โอ้น่ารักน่ารัก
ข้างบนมีไหมเดี๋ยวปีนดูกันไม่มีไม่มีไม่มี
มีไหมมีไหม ไม่มีเหรอ
เฮ้ยได้กี่ได้กี่ตัวเนี่ยสิบสองหรอ
สิบสาม
ทำไมได้สิบสามอ๋อพี่ฝนได้ข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเหรอข้างหลัง
มีเปล่ามีเปล่า ตรงนี้ไม่มีนะ เฮ้ยเพื่อนกำลังปีนขึ้นไปข้างบนน่ะ
ไม่มีอ่ะ
เห็นป่ะเห็นเพื่อนปีนป่ะดูท่าทางยากอะไรยังไม่เอา
เอาเอาง่ายๆก่อนดีกว่า
เราง่ายๆเราเอารอบๆนี้ก่อนก็แล้วกันนู่นนะแพนด้าตัวนู้นนะตัวใหญ่ๆน่ะ เข้ามาในบ้านนี้ได้เปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไงแพนด้าดีเจ
ขึ้นไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยดีเจแพนด้าเหรอ อุ้ยดีเจแพนด้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออน่ารักเลย
เออดีเจแพนด้าเฉย
ขึ้นไปได้ป่ะไม่มีทางขึ้นแล้วเหรอ
เท่เลยอ่ะมีคอกดีเจเนี่ย นี่เดี๋ยวยืนยืนขอยืนยืน
ได้ไหม
ยืนเพื่อเป็นเกียรติ
ไม่มีทางขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs> หมดแล้วอ่ะหมดแล้วเอาแพนด้าดีเจไปยัง
งั้นไปที่อื่นก่อนเอาไปแล้ว
โหพี่ฝนเลยได้สิบสี่เลย
นี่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 แพนด้าขายไอติม
ไหน
ตามมาดิ
นี่ไง
นี่ไงไอติมแพนด้า
ไอติมแพนด้า
นี่ไง
นี่
เดี๋ยวพี่ฝนอุบอิบ
อะไรนะ
อุบอิบ
อุบอิบอะไร
อุบอิบพี่ฝนจะมาขายไอติมแพนด้าตรงนี้อุบอิบ
โหดู เฮ้ยฝน
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ Security Panda
โอ้โหแพนด้ากาดโอ้โหสุดยอดเลย
จิ้มดูดิเขาพูดว่าอะไร
ได้หลายคนเลยอ่ะแพนด้า
อ๋อเฉพาะ วี ไอ พี ถึงจะเข้าตรงนี้ได้เหรอ
อ๋อเหรอน่าเสียดายจังเดี๋ยวนี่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 แพนด้าแพนด้านี่ฟรีแพนด้า free candy
อย่างนี้ก็ได้
เออน่ารักน่ารัก
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออน่ารักดี
ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่นี่นี่สนามบาสสนามบาส
พี่เอกเจอตรงนี้ตัวหนึ่งนี่
นี่นี่นี่ลูกบาสแพนด้า
พี่เอกเจอ orange panda
นี่ลูกบาสแพนด้านี่นี่
เดี๋ยวพี่เอกไปเอาลูกบาสแพนด้าก่อน
นี่ ไหน orange panda อยู่ไหน
อยู่ตรงเก้าอี้นั่ง มาบ บาสเกตบอลแพนด้า
นี่เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว orange panda
โอ้ยตรงนั้นมันมีเกาะอะไรไม่รู้อ่ะข้างทางนู้นน่ะ
เกาะไหนอ่ะ
นู่นฝั่งนู้นน่ะ
ก่อนไปเกาะเอาฝั่งนี้ก่อน
เอาฝั่งนี้ให้หมดก่อน
นี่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 ตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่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 เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า
มีสีสเปรย์ด้วยสีสเปรย์สีสเปรย์ โอ้ยเด็กบอด
เด็กบอล
อะไรอ่ะ สัก
Skate Girl Panda
สัก อ่านว่าสเก็ตไม่ได้ต้องอ่านสการ์ต
เอาเหรอเออ
Skater Girl Panda
เอาน่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวไซโลไซโลพี่เอกไซโล
ไหนไซโล
นี่ไง นี่ไงไซโลน่าจะมีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไซโลนี่เลยหุ่นไล่กาแพนด้า
แพนด้าหุ่นไล่กาเหรอ
แล้วไง มีวัวแพนด้าด้วยแน่นอน
ไหนอะ
เดี๋ยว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 ขอหุ่นไล่กาแพนด้าก่อน
เข้าไงอะ
เขาไงอ่ะต้องเป็นเขาวงกตแน่นอนเลยอ่ะ
นี่นี่นี่เดินได้เดินได้ เดินได้แล้วเดินได้แล้วก็งงงไป
เดินได้ด้วยเหรอ
เดินได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมก่อนนี่ซูมซูม
เดินทางไหนอ่ะ
มุดมุดเข้ามามุดมุดเข้ามา
ไม่เห็นจะมุดได้เลยอ่ะ
มุดได้นี่ไอ้เบรกมุดได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้เอ้ยนี่ไงนี่ไง corn panda นี่ไงนี่ไง
อ้าวได้ด้วยเหรอ
เออนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยพี่เอกเข้าทางนี้แล้วไม่ได้อ่ะ เฮ้ย what พี่เอกไปไม่ได้อ่ะ
มี corn panda เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันต้องซูมออกแล้วก็แบบเหมือนเป็นเขาวงกตอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนไปเอานี่ก่อนวัวแพนด้า
เฮ้ยแล้วพี่เอกยังยังหมุนอยู่นี่เลยเนี่ย
แพนด้ามอมอ
ไม่ใช่หมอ
น่ารักอุบอิบ
อะไรอีกแล้วนี่จะอุบอิบอะไรไปหมดเลย
ดูดิ น่ารักมากเลยอยู่แป๊บเดียวอ่ะเราได้แพนด้าตั้งยี่สิบสองตัวแล้วอ่ะสุดยอดเลยอ่ะพี่เอก
ไหนพี่เอกยังไม่ถึงเลย
เนี่ยแพนด้ามอมอเฮ้ยเหมือนกับนินจามอมอของพวกเราเลยอ่ะ
นี่ corn panda อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาไม่ได้อ่ะไม่ได้พี่ฝน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่อยู่นี่แพนด้ามอมออยู่นี่
อ้าวผิดตัว
นี่แพนด้ามอมอ
แพนด้ามอมอ
เออน่ารักมากเลย
โอ้ข่าวแพนด้า
เอ้ยพี่เอก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนหมดเวลาการตามหาแพนด้าแล้ว
พี่เอกจะไปเอาหุ่นไล่กา
เดี๋ยวพี่ฝนจะต้องไปส่งดอกไม้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยส่งก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าเสียหมดนะ
พี่เอกอยากได้หุ่นไล่กา
เออเดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็แล้วกันเดี๋ยวไปส่งดอกไม้ก่อนเดี๋ยวหักเงินเดือนเลยนะ
เซ็งชะมัดตังก็ไม่ให้
ไปเร็วไปเร็วรีบกลับร้าน
โอ้เราได้เยอะกว่าพี่เอกอีก